กว่าสิเป็นพระเนี่ยคณะสงฆ์จังสิละนี่ญาติโยมทั้งหลาย อย่างน้อยต้องสิบรูปขึ้นไป อย่างน้อยนะ จึงสามารถบวชพระได้ สงฆ์ต้องสิบรูป ทศวรรค เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ท่านจึงเผื่อไว้สิบสี่ สิบห้ารูปก็ดียี่สิบรูปสามสิบรูปก็ดีเป็นต้น จึงเป็นพระได้นะ และต้องบวชอยู่ในสีมา อันนี้เรียกว่าหม่องคณะสงฆ์นั่งอยู่นี่ฮัน อันนี้หลวงปู่มั่น หลวงปู่เสา เคยมาเผยแผ่พระกรรมฐาน มาเทศอยู่ในแหล่งนี้มอง มองอาจสงฆ์นี่ หลวงปู่มั่นเพิ่นแสดงธรรม มาเผยแผ่พระกรรมฐาน แล้วก็บ้านเกิดหลวงปู่ขาว อยู่นี่ฮะ หลวงปู่ขาวไปปฏิบัติธรรมนะหลวงปู่มั่น จนภูมิธรรมเต็มจิตเต็มใจแล้วย้อนกลับมาโปรด ถิ่นปิตุภูมิมาตุภูมิคือบ้านเกิดของเพิ่น มาจำพรรษาอยู่เทิงนี่ หลวงตาออกมายังเห็นเสากุฏิหน่อยอยู่เลย ญาติโยมเพิ่นมาสร้างให้ หลวงปู่ขาวมาจำพรรษา เมื่อจำพรรษาแล้วจึงได้ ออกจากนี่แล้วก็ขึ้นไปทางกรุงเทพบ่ได้มาอีกจักเถื่อ ปู่ขาว เพราะฉะนั้นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่มั่น เพิ่นว่าตามรอยหลวงปู่มั่น เพิ่นก็เลยมาเยี่ยม หลวงตาก็เลยเฮ็ดประวัติไว้ ทั้งนาน ทั้งประวัติประวัติวัดบ้านเก่าบ่อตั้งแต่หลวงปู่มั่น มาเผยแผ่พระกรรมฐานตามลำดับ จนสุดท้าย ความเป็นมาของวัดบ้านเก่าบ่อ นี่สร้างมาสามสิบปีเต็ม สามสิบเอ็ดปีย่าง ที่สร้างมานะ เพราะฉะนั้นญาติโยมมากอะ อยากอ่านก็อ่านได้ความเป็นมา เป็นแนวใดอย่างต่างๆ พิเศษอีหลีใด หลวงหลวงตาเว้าอยู่บ่อยๆนี่มองนั่งอยู่นี่ ช่วงออกมา อยู่ใหม่ๆนะ หลวงตาออกมาขึ้นแรกปุ๊บ ทำวัดสวดมนต์นั่งภาวนาตามปกติแผ่เมตตาแล้วก็นอน นี่ในนอนอยู่ทั้งโบสถ์นี่ มันเห็นโลงแก้วอยู่หัวโบสถ์ พอเห็นโลงแก้วอยู่หัวโบสถ์หลวงตาเลยลูกเบิง ลูกซองเบิงเห็นศพพระ ศพพระนอนอยู่ในโลงน่ะ เรือนแก้วเอิ้น จังสินะ <laughs> นี่ขึ้นแรกได้นี่ อยู่ต่อมาต่อมาหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปิชยานมุนีวัดบ่อเจเน่ง เพิ่นมาเป็นประธานอำนวยการ สร้างนี่ฮะ เพิ่นขอขุดสา เนี่ยสาใหญ่อยู่ทางใต้ ใต้ลงไปเนี่ย เพราะว่าน้ำบ่มีใช้ ได้ต่อจากเกษตรต่อจากอย่างมาใช้ น้ำบ่มีใช้แต่ขุดสร้างใช้เอาแหมน้ำ แต่ว่าเบิ่งแล้วมันบ่พอใช้ หลวงตาก็เลยว่าอยากได้สา ก็เลยขอน้ำหยาดน้ำโยมแม่บอนพอชิดเพิ่นถวายสี่ไร่ แม่ยายหลอดพ่อใหญ่บัวอีกพร้อมลูกๆมันถวายอีกสามไร่เป็นเจ็ดไร่ ส่วนหนึ่งก็เลยขุดสา เอาไว้ขุดสา มานี่ขอ สุทัศน์เงินหมื่นเพิ่นขอ งบประมาณมาให้เดี๋ยวหกแสนมาขุดสา หลวงพ่อเจ้าคุณเพิ่นขอ สุทัศน์เพิ่นเลยขอมาให้ งบประมาณตกมาแล้วหลวงตาเลยนอนอยู่เทิงโบสถ์นี่แหละ ตื่นเช้าขึ้นมาทำวัดสวดมนต์น้ำกันกันนั่งภาวนา คู่มือคู่มือ หลวงตาหลดนึกสนอกคิด โอ้ว่าสันโครงการตกมาแล้ว ที่ได้ขุดสาแล้ว มองขุดสามาเป็นหัวหน้าโยมนะ มันมีต้นไม้ต้นยางต้นไม้เป็นป่า หลวงตาเลยคิดจักหน่อย คิดว่าโอ้ย่านมีเทวดาอารักษ์ ย่านมีพระภูมิเจ้าที่ แล้วก็ บางท่านบางตนอาจที่สิงสถิตอยู่ในบริเวณนั้น เพราะว่านึกถึง พระภิกษุตัดต้นไม้ พระพุทธเจ้าเพิ่น แต่ข้าวนั่นน่ะ ตัดต้นไม้แล้วไปถือลูกเทวดา เรื่องก็เลยฮอดพระพุทธเจ้าเฮาพระพุทธเจ้าเลยว่า จะสร้างกุฏิ กุฏิ ต้องมีสงฆ์แสดงที่ให้ก่อน เมื่อสงฆ์แสดงที่ให้แล้วจึงสร้างได้ อันเป็นที่อยู่ของตนนั่น ก็เลยคิดพ้อตัวนี้หลวงตาก็เลยคิดสนองคิดไปพูนหมองสาพูน โอ้ว่าซั่นข้าพเจ้าในนามประธานสงฆ์ ขอ แจ้งให้ ท่านทั้งหลาย อาจจะเป็นเทพเทวาอารักษ์ทั้งหลายทั้งปวงพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีตลอด สิ่งใดๆก็ตามที่สิงสถิตผู้ใดก็ตามสิงสถิตอยู่ในบริเวณที่จะขุดสระนี้ ข้าพเจ้าขอเชิญท่านทั้งหลาย ย้ายออกจากสถานที่ตรงนั้นเข้ามาอยู่ภายในวัด ต้นไม้ต้นใดสถานที่ที่ใดเหมาะแก่ท่านผู้ใดอนุญาตให้อยู่ได้ตามอัธยาศัยเถิด หลวงตาอธิษฐานจิตจังสั่นกนั่งภาวนาลง บ่ท่านได้โดนญาติโยมทั้งหลาย ไหลขึ้นมาหลุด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 เลย นี่แหละคือญาติโยมนี่แหละใส่ชุดขาวทั้งเทิงเนี่ย ทั้งลมกับชุดธรรมดาชุดสุภาพ ไหลขึ้นมาบักหลายหนึ่งบ่แม่นหน่อยเด้ จังสินะ อันนี้